ผมมีชีวิตหลายด้านนอกจากการเป็นนักกีฬา จึงต้องใส่ใจในเรื่องบุคลิกภาพ ทั้งการเลือกเสื้อผ้า ไปจนถึงนาฬิกา ที่เป็นเครื่องบ่งบอกรสนิยมได้เป็นอย่างดี ผมเลือกใช้ Huawei Watch GT 5 Series หน้าปัด Iconic สุดเท่ แบบแปดเหลี่ยมใหญ่ถึง สี่สิบหก มิลลิเมตร มองเห็นได้อย่างชัดเจน ทั้งยังรองรับการแสดงผลแบบ Always On Display จึงไม่พลาดทุกการแจ้งเตือน ครบถ้วนด้วยฟังก์ชันการออกกำลังกาย เหมาะกับผู้ชายสปอร์ตแบบผม การบันทึกเส้นทางวิ่ง รวมถึงตรวจสอบอัตราการเต้นของหัวใจ หลักสูตรฟิตเนสฟรีกว่า สองร้อย หลักสูตร สามารถเชื่อมต่อง่ายๆ ผ่านแอป Huawei Health เพื่อการตรวจสอบข้อมูล รวมถึงสามารถแชร์ข้อมูลกับเพื่อนได้อีกด้วย ด้วยความจุขนาดใหญ่ของแบตเตอรี่จึงใช้งานได้อย่างยาวนาน สูงสุดถึง สิบสี่ วันต่อการชาร์จ ความเท่ที่เข้าได้กับทุกลุค จึงเหมาะสุดๆ กับทุกกิจกรรมตั้งแต่เช้าจรดเย็น Huawei Watch GT 5 Series รู้สึกทุกช่วงเวลาให้คุณได้ใช้ชีวิตได้เต็มที่